อย่างล้วนแล้วแต่เป็นของที่สมมุติขึ้นมา เป็นหัวโขนที่เราสวมเพียงชั่วคราว หากเรารู้เช่นนี้แล้ว เราก็ต้อง เข้าใจ อย่าเผลอใจเผลอสติไปว่าเราท่านทั้งหลายนั้น จะต้องเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นคนเก่งคนดีไปตลอด อย่างนี้เป็นไปไม่ได้ หากว่าเรารู้แล้วเราก็พยายามที่จะ หักห้ามจิตใจไม่ให้หลงในหัวโขนของตัว ให้รู้เท่าทันความเป็นจริง หมายถึงเข้าใจความเป็นไปของชีวิตทุกรูปทุกนามว่ามีเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีแปรเปลี่ยนไปในท่ามกลาง และแตกดับไปในที่สุด ดังที่องค์พุทธภาษิต ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ได้ตรัสว่าสัพพังเพทปริยันตังเอวังมัจฉานังชีวิตัง แปลว่าภาชนะดินทั้งปวงมีอันแตกไปในที่สุดฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมตายไปในที่สุดฉันนั้น ดังคำประพันธ์ที่นักปราชญ์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า อนิจจังสังขารท่านว่าไม่เที่ยง เกิดเท่าไรตายเที่ยงไม่เหลือหลอ ทั่วพื้นหล้าหญิงชายตายเจียนยอ แม้แต่หมอก็ต้องตายวายชีวัน ฉะนั้นแล้วชีวิตในช่วงระหว่างเกิดกับตายนี้สำคัญมากท่านทั้งหลาย บางคนอยู่ด้วยความประมาท ใช้โอกาสก่อกรรมทำเข็ญเป็นนิสัย มีความโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดปดสติอยู่เป็นนิจ ทั้งนี้เพราะว่าจิตใจไร้คุณธรรม จึงสร้างบาปสร้างกรรมโดยไม่มียางอาย เป็นเหตุให้ชีวิตเดือดร้อนนอนทุกข์ ดังเรื่องของหญิงแก่คนหนึ่งเป็นตัวอย่าง เรื่องของหญิงแก่คนนี้ชื่อเรื่องว่ากอไผ่ ใหญ่เอี้ยง ท่านเล่าว่า ในอดีตการนานมาแล้ว มีแม่ค้าขายกาแฟคนหนึ่ง แกชื่อว่ายายเอี้ยง ปลูกร้านกาแฟติดอยู่กับรั้ววัด ต่อมากิจการของแกดีขึ้น แกก็มีความปรารถนาต้องการที่จะขยายร้านตัวเองให้ใหญ่ขึ้น แต่เนื่องจากว่าพื้นที่ที่มีอยู่นั้น มันคับแคบ มีบริเวณค่อนข้างจำกัด นางก็เกิดความโลภ เกิดยังไง เกิดความโลภอยากโกงที่วัด ที่ปลูกเพื่อปลูกร้านของขายของตน จึงใช้วิธีโกงแบบลุกเงียบ โกงแบบลุกเงียบ โกงยังไง โดยแกอาศัยแบบนี้โยม อาศัยปลูกกอไผ่ให้แตกหน่อลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของวัด เวลาผ่านไปนานเข้านานเข้า กอไผ่ที่แกปลูกไว้ ก็ได้แตกเป็นกอใหญ่ลุกลามเข้าไปในที่วัด เป็นบริเวณกว้าง ยายเอี้ยงก็ถือโอกาส ใช้ โอกาสนี้ถางกอไผ่ทางร้านของตนลุกล้ำเข้าไปในเขตวัดเข้าไปได้พื้นที่เกือบครึ่งไร่ ปลูกกอไผ่ล้ำเขตวัดได้เข้าไปครึ่งไร่ ทั้งๆที่ยายเอี้ยงเองเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าตนโกงที่วัดเป็นการเข้าไปครอบครองที่วัดโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ถูกต้องตามศีลธรรมคุณธรรม ต่อมา ยายนกเอี้ยงหลังจากได้ที่วัดไปแล้วสมความปรารถนาแล้ว จากการลุกเงียบ โดยการปลูกกอไผ่ให้ล้ำลุกเข้าไป อาศัยกอไผ่เป็นเขตแดนล้มป่วยด้วยโรคประหลาด นางรู้สึกเจ็บปวดตามแผ่นหลัง เสมือนหนึ่งว่ามีหนามจำนวนมากคอยทิ่มแทงหลังในเวลาที่นางล้มตัวนอน รู้สึกเจ็บปวดและทุกข์ทรมานมาก โดยหาโอกาสนอนไม่ได้เลยถ้าจะล้มตัวลงนอนเนี่ยมันเจ็บปวด เหมือนหอกเหลาเหมือนหนามมาทิ่มแทงร่างกายนอนไม่ได้ ต้องอยู่ในท่านั่งทั้งที่เจ็บปวดมีอาการอยู่เช่นนี้นางไปทำโดยการลุกเงียบเนี่ย ไปเบียดบังที่ของวัดนางสำนึกได้ว่าที่นางเป็นเช่นนี้เนื่องจากบาปกรรม คือการที่ใช้กอไผ่ลุกที่วัด เป็นแน่แท้ ด้วยสำนึกผิดนางคิดแก้กรรมโดยการอาราธนา พระคุณเจ้ามารับสังฆทานและก็กรวดน้ำเป็นการขอให้สงฆ์อโหสิกรรม นับจากวันนั้นนางก็ได้ทำบุญทุกอย่างบำเพ็ญทานกุศลที่ไหนทอดกฐินผ้าป่าซื้อที่ดินถวายวัด นางก็ทำทั้งหมดเพื่อเป็นการไถ่บาปเพื่อเป็นการลดบาปจึงเป็นเหตุให้อาการของนางนกเอี้ยง ได้ทุเลาเบาบางอาการก็ ค่อยๆทุเลาหายไปและหายจากป่วยในที่สุด เรื่องเล่าเรื่องนี้นิทานเรื่องนี้ ชี้ให้เห็นว่าคนเราหากมีความประมาทเป็นนิสัย มีความโลภความโกรธความหลงอยู่ในมนทสันดานแล้ว เมื่อมีโอกาสก็ใช้โอกาสทำความชั่ว เมื่อมีชีวิตก็ใช้ชีวิตทำเรื่องไร้สาระไร้ประโยชน์แก่ตนและคนอื่น เพราะการทำชั่วเป็นเหตุ จึงทำให้ต้องโศกเศร้าเร่าร้อนทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดังเรื่องยายนกเอี้ยงที่ได้แสดงมา ด้วยเหตุนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าทุกโขปาปัสสะอุจจโย การสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ ท่านทั้งหลายโปรดอย่าลืมว่า ความดีทำได้ทุกโอกาส ความประมาททำให้พลาดจากความดี เมื่อรู้ความจริงเช่นนี้จึงความบำบัดกำจัดความประมาทเสีย ในขณะเดียวกันก็จงเพิ่มพูนความไม่ประมาทให้มากขึ้น แล้วรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์อันมีค่าหาได้ยาก ดังพุทธภาษิตที่ว่าอัปปมาทันจะเมธาวีทนังเศรษฐังวรักขติ แปลว่าคนมีสติย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้ เหมือนทรัพย์ อันประเสริฐฉะนั้น คำว่าอัปปมาทะความไม่ประมาทนั้นมีลักษณะอย่างไร ความไม่ประมาทนั้นหมายถึงความมีสติในขณะทำพูดคิด เช่นในขณะที่ญาติโยมขับรถ ถ้าขับอย่างใช้สติระมัดระวัง เรียกว่าขับอย่างไม่ประมาทเป็นต้น แม้แต่ในเรื่องของจิตใจก็เช่นกัน ต้องคิดอย่างระมัดระวังดังคติที่ว่า อยู่ให้ระวังวาจา การอยู่อย่างระมัดระวังทั้งหมดเป็นลักษณะของความเป็นผู้ไม่ประมาท ความไม่ประมาทเป็นต้นกำเนิดแห่งคุณงามความดีทั้งปวง ถ้าผู้ใดมีความประมาท ชีวิตก็จะ ขาดจากความดี ด้วยเหตุนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา รวมทั้งบัณฑิตทั้งหลาย จึงยกย่องความไม่ประมาทว่าเป็นยอดธรรม กว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวง ดังภาษิตที่ว่า อันประมาทปราชญ์ชนนิยมนัก ว่าเป็นมรรคควรไลอันใหญ่หลวง ตัดมูลรากราคินสิ้นทั้งปวง พ้นจากบ่วงตัณหาสิ้นลาที คนที่มีนิสัยไม่ประมาท จะรู้สึกละอายชั่วกลัวบาป มีความเตรียมพร้อมซ้อมตายอยู่ทุกเมื่อ ระวังทุกสิ่งที่ทำ ทุกคำที่พูด ทุกเรื่องที่คิด จึงใช้ชีวิตไม่ประมาทโดยไม่เสียโอกาสในการสร้างความสุขและความเจริญให้แก่ตนและผู้อื่น ความไม่ประมาทสามารถพัฒนาตนให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทั้งในทางด้วยความหวังความสุขและความเจริญแก่ตนและคนอื่น ทั้งนี้เพราะเขารู้จักคุณค่าของชีวิตว่าเป็นสิ่งที่ได้มาได้ยาก เมื่อได้ชีวิตมาแล้วจึงถนอมชีวิตไว้ด้วยความไม่ประมาท และตั้งใจหาโอกาสทำคุณงามความดีทุกชนิด และพัฒนาจิตด้วยทานศีลภาวนา รักษาจิตใจให้แจ่มใสสะอาดปราศจากกิเลส จะได้เป็นเหตุให้ประสบสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดังภาษิตที่ว่า รักษาตัวกลัวกรรมไม่ทำชั่ว ไม่หมองมัวหม่นไหม้ไปเมืองผี จงเลือกทำแต่กรรมที่ดีๆ จะได้มีความสุขพ้นทุกภัย อย่างที่ญาติโยมท่านทั้งหลายมาวันนี้ มาร่วมกันวันนี้ถือว่าเราท่านทั้งหลาย เป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เป็นผู้ที่ฉลาดในการดำรงชีวิตอยู่ เพราะว่าธรรมดาของคนผู้ฉลาด คนฉลาดคนไม่ประมาทในชีวิตต้องทำยังไงโยม คนไม่ประมาทในชีวิตท่านบอกว่าต้องรู้จักเตรียม โยมมาวันนี้มาเตรียม มาเตรียมอะไร มาเตรียมตัวก่อนตาย มาเตรียมกายก่อนแต่ง โยมมาวันนี้มาเตรียมน้ำก่อนแล้ง มาวันนี้มาเตรียมแบงก์ก่อนจะออกเดินทาง เตรียมตัวก่อนตายยังไง ไม่ได้ไปนิมนต์พระไว้นะ จองศาลาไว้ไม่ใช่ มาวันนี้มาเตรียมตัวก่อนตาย เรามาสร้างสมบุญกุศลคุณงามความดีไว้ ฝากสมบัติอันเป็นทิพย์เอาไว้ สร้างทรัพย์ภายในอันโจรลักขโมยไปไม่ได้เอาไว้ ที่เรียกว่าบุญกุศลคุณงามความดี มาสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ ให้เป็นที่พึ่งของตนในสัมปรายภพโลกภายหน้า ท่านจึงบอกว่า สุโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ ไม่เฉพาะชาตินี้นะ ไม่เฉพาะวันนี้ บุญยังเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ในโลกหน้าอีกด้วย วันนี้เรามาเตรียมตัวก่อนตาย มาเตรียมตัวก่อนตาย มาทำบุญรักษาศีล มาเจริญมรณานุสติ มาเตรียมพร้อมซ้อมใจ นะมาฟังธรรมะ มารักษาศีล มาทำบุญให้ทานเป็นเสบียงบุญ เป็นทุนเบื้องล่าง เพื่อไปสร้างเบื้องบน เนี่ย วันนี้เตรียมตัวก่อนตาย ข้อต่อมา เตรียมกายก่อนแต่ง คนฉลาดเนี่ย คนมีทักษะ คนรักสวยรักงามธรรมชาติของคนเนี่ย ก่อนจะทาปากทาจมูก ก่อนจะแต่งองค์ทรงเครื่อง แต่งหน้าทาคิ้ว ทำยังไงโยม ไม่ใช่ตื่นมาแล้วเขียนคิ้ว ทาปากเลยไม่ใช่ ต้องเตรียมก่อนไหมแม่นิด เตรียมก่อนเนาะ อาบน้ำขัดฉีชวีวันให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะลงแป้งลงเครื่องสำอางใช่ไหม เออ ไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วทาแป้ง ทาลิปสติกเลย อันนั้นก็ไม่สวย เรียกว่าคนไม่ฉลาด เตรียมกายก่อนแต่ง แต่งองค์ทรงเครื่อง เตรียมน้ำก่อนแล้ง ธรรมชาติคนสมัยก่อนเนี่ย ถ้าหน้าฝนมาต้องล้างโอ่งล้างไหเอาไว้ให้เรียบร้อย เพราะอะไรหน้าฝนจะมาแล้ว เตรียมตุ่มเตรียมโอ่งไว้ ไว้รองน้ำไว้ใช้ เวลาหน้าแล้ง น้ำขึ้นให้รีบตักว่างั้น นี่คือคนฉลาดในการใช้ชีวิต เตรียม น้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนจะออกเดินทาง ธรรมดาคนผู้ฉลาดนักสัญจร นักเดินทางทั้งหลายต้องรู้จักเตรียม เตรียมแบงก์ก่อนจะออกเดินทาง แบงก์เอาไปทำอะไร เงินก็ไปเสียการเสียค่าตั๋วค่าเดินทางต้องเตรียมให้พร้อม ก่อนจะออกจากบ้านย่างก้าวออกไป ต้องเตรียมแบงก์ไว้ให้พร้อม เสียค่ารถค่าโดยสารเนี่ย คือคนฉลาดในชีวิต คือเป็นผู้ไม่ประมาท ญาติโยมท่านทั้งหลายมาวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ญาติโยมที่นั่งอยู่ตรงนี้ ถือว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต รู้จักมาเตรียมตัว มาสร้างกุศลคุณงามความดีเอาไว้ ไม่ต้องรอให้ลูกให้หลานเขาเคาะโลงที่เวลาเราตาย ไม่ต้องรอหวังพึ่ง ลูกหลาน ประสบพบลูกหลานมันไม่ดี มันไม่เห็นค่าคุณของบุญกุศลแล้ว ผิดหวังมาหลายผีว่างั้น ถ้าเราทำเอาไว้ก็ไม่ต้องกลัวแล้ว สั่งสมเอาไว้พร้อม มีเงินเต็มกระเป๋าเรียบร้อยจะเดินทางไปไหนก็ไม่ต้องกลัว เหมือนคนเราก็เช่นกัน มีบุญมีกุศลเตรียมถังเตรียมพร้อมแล้ว จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่ได้กลัว เพราะเราเตรียมพร้อมไว้แล้ว เสบียงเรามีครบแล้ว จะตายก็ไม่ได้กลัวแล้ว สร้างไว้เยอะแล้ว กฐินพระป่าก็ทอดมาหลายวัดแล้ว ทำบุญมานี่ก็หลายเวลาแล้ว ไม่ต้องกลัว ต้องเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว สบายใจได้อย่างญาติโยมท่านทั้งหลายนะ มีสุคติเป็นเครื่องรับประกันได้ เช่นวันนี้เราท่านทั้งหลายมาให้ทาน ก็เพื่อหวังสร้างบุญกุศลคุณงามความดี ให้มีแก่ตนแก่ตน แล้วทำบุญทำไมต้องมาทำที่วัดละถามอีก ทำที่อื่นได้ไหม ท่านบอกว่าการทำบุญ ให้แก่พระสงฆ์นั้น มีอานิสงส์มากกว่าการทำทานให้กับบุคคลทั่วไป อุปมาพระของเราพระอุปมาว่าเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ พระสงฆ์เรานี่เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ อุปมาอย่างนี้ ญาติโยมท่านทั้งหลายที่มาเนี่ย เป็นชาวนา เป็นคนทำนา พระสงฆ์องค์เณรพระคุณเจ้าวัดกลางดาวคะนองนี่เป็นเนื้อนาบุญ โยมมี ในในสมัยของพุทธกาล มีเรื่องเล่าเอาไว้ว่าในอดีตเมื่อครั้งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่งอยู่ในเมืองสาวัตถี มีข้าวของเงินทองมีทรัพย์มากเป็นเศรษฐีมีทรัพย์อยู่ถึงแปดสิบโกฏชายคนหนึ่ง เป็นที่รักเหมือนแก้วตาดวงใจของตน พอลูกชายอายุได้สิบเจ็ดปี ก็บังเกิดเหตุ โรคาอาพาธจนถึงแก่ความตาย ต้องจากบิดามารดาของตนเสีย ส่วนพราหมณ์ผู้เป็นบิดาผู้เป็นพ่อ เห็นว่าบุตรของตนตายเสียแล้วก็เป็นทุกขเวทนายิ่งนัก เกิดความเศร้าโศกเสียใจร้องร้องไห้พิไรรำพัน แล้วก็เอาศพของบุตรชายที่ตายนั้น เอาไปเผาที่ป่าช้า จากนั้นด้วยความห่วงใยว่าลูกชายของเราตายไปแล้วจะได้ มีความทุกข์จะไม่อยู่สุขเย็นใจ ก็ไปปลูกศาลาขึ้นหลังหนึ่ง มีเสื่อสาดเครื่องบริวารไว้พร้อม เพื่อให้ลูกชายได้พักอาศัยอยู่ แล้วก็แต่งมีทาสบริวารมารับใช้ลูกชายลูกชายตายไปแล้วนะเนี่ยเอาลูกชายไปเผาแล้วกลัวว่าลูกชายจะลำบากก็แต่งข้าทาสบริวารไปไปอยู่ป่าช้าไปคอยรับใช้ไปอุปถากวิญญาณของลูกชายอยู่ในป่าช้านั้นเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ข้าทาสบริวารได้ไปส่งข้าว เช้าข้าวเย็นบุตรชายทุกวัน ทาสคนนั้นพอได้รับหน้าที่ก็ ไปทำหน้าที่ของตน ประจำทุกวัน ไปเสมอเนืองๆไม่ได้ขาด พอถึงเวลาก็นำข้าวปลาอาหารที่ท่านเศรษฐีให้นำไปตั้งไว้ในเรือนนั่นแหละเรือนที่ปลูกไว้ในป่าช้าเอาไปทุกวัน เอาไปวางไว้ก็เรียกวิญญาณของลูกชายมากิน ทำทุกวัน แต่เผอิญว่าวันหนึ่งเกิดพายุฝนตกหนัก น้ำท่วม ป่าช้า ระหว่างแม่น้ำกั้นป่าช้าเนี่ย ข้าทาสบริวารไม่สามารถจะข้ามน้ำไปได้ เผอิญว่าข้ามไปไม่ได้ทำยังไง เผอิญว่าเห็นพระคุณเจ้า มาบิณฑบาตอยู่พอดี ข้าทาสบริวารของท่านเศรษฐีเอา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอามาแล้วเนี่ย จะทิ้งก็เสียดาย เอาเห็นพระแล้วก็เลยเอาใส่บาตรให้พระดีกว่าจะทิ้งว่างั้น ไม่ได้เต็มใจนะ ถ้าจะเอาทิ้งก็เสียดายไหนๆก็ให้นักบวชให้พระนี่ได้ฉันได้กินดีกว่า วันนี้ฝนมันตกน้ำมันท่วมไปไม่ได้ว่างั้น ก็ใส่บาตรให้พระนั่นแหละ พอเสร็จสรรพเรียบร้อยข้าทาสบริวารก็กลับไป วันหลังก็ไปทำหน้าที่กันใหม่ ตกเย็นมาคืนนั้น ท่านเศรษฐีนอนหลับ นอนหลับแล้วฝัน ฝันว่าลูกชายเนี่ยมาเข้าฝันบอกว่าพ่อเอ้ย ไอ้ฉันนี่ตายไปตั้งนานแล้ว เป็นแรมปีแล้ว เพิ่งมีวันนี้ ฉันได้กินข้าว ได้กินอาหารบ้าง พ่อไปทำอะไรอยู่ ฉันตายตั้งนานแล้ว ไม่ส่งข้าวส่งน้ำให้ฉันบ้างเลย ตายมาแล้วเพิ่งได้กินข้าวเนี่ย พ่อไม่สงสารบ้างหรือว่างั้น ในความฝันนั้นท่านเศรษฐีก็บอกกับลูกชายว่าแต่งให้คนรับใช้ไปให้ทุกวันลูกไม่ได้กินหรือว่างั้น ไม่ได้กินนะเพิ่งได้กินวันนี้วันเดียววันที่ฝนตกหนักเนี่ย วันที่น้ำท่วมนี่แหละ เพิ่งได้กินว่างั้น อ้าวพอท่านเศรษฐีตื่นขึ้นมา ก็เรียกข้าทาสบริวารคนนั้น มาถามว่า โอ้ ไอ้ลูกชายฉันตายตั้งแต่วันแรกยันวันนี้ ให้เอาข้าวไปให้มันที่ป่าช้าทุกวัน เอ็งไม่ได้เอาไปหรือไงวะ ข้าทาสบอกว่าตั้งแต่วันที่เศรษฐีมอบหมายหน้าที่ให้กระผมไป ทำทุกวันไม่ได้ขาด ทำทุกวันในหน้าที่ตรงนี้ มีแค่วันเดียวเมื่อวานนี่แหละ ฝนมันตกน้ำมันท่วม ข้ามไปป่าช้าไม่ได้ พอดีว่าเห็นพระ มาบิณฑบาต จะทิ้งก็เสียดายก็เลยให้พระไปว่างั้น เอาท่านเศรษฐีมาพิจารณาอย่างนั้น เอาอาหารที่ฉันทำไปตลอดปีทั้งปีเนี่ย เอาไปวางไว้ศาลาป่าช้าให้ลูกชาย แสดงว่าลูกชายไม่ได้ประโยชน์เลย ไม่ได้กินเลยแต่ให้พระวันเดียว ลูกชายกลับมาเข้าฝันว่าได้กิน เอาไงเป็นงั้น พอเศรษฐีได้รับรู้อย่างนั้น เอาต่อไปไม่ต้องเอาไปไว้ป่าช้าแล้ว ตักบาตรทำบุญให้พระอย่างเดียวเนี่ย ลูกชายจะได้กิน เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าท่านเศรษฐีได้เห็นถูกแล้ว หลังจากที่เห็นผิดมานาน ก็ทำบุญอยู่เนืองเนืองอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ลูกชาย ท้ายที่สุดเมื่อท่านเศรษฐีได้ตายไป ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ มีปราสาททองรองรับ มีนางกันหาเทพธิดาเป็นหนึ่งหมื่นเป็นบริวาร นี่เรียกว่าทานาธิบดี การทำบุญให้ทานเหมือนญาติโยมท่านทั้งหลายมาร่วมกันวัน